สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่ไทยแล้วนะคะก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ MITSUBISHI XPANDER ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามมาชมกันเลยค่ะ เริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ เราจะมีสวิตช์ค่ะค่ะสามารถสั่งเปิดปิดได้เลยค่ะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะนี่หากเปิดไฟนะคะ มีระบบไฟเดิมของรถค่ะติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วย เดี๋ยวลองเปิดใช้งานกันนะคะตำแหน่งไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ เราติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลย รับรองว่าได้งานเรียบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะสั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์ที่ด้านหลังนี้เลย เรายังมีในส่วนตัว safety ความปลอดภัยนะคะ นี่เป็นระบบกันหนีบนะคะฝาท้ายจะเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานนะคะปลอดภัยหายห่วงแน่นอนปิดให้ดูค่ะ ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เราเราเป็นตัวระบบกรหนีบนะคะส่วนเปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังค่ะ แค่บิดแล้วปล่อยมือแบบนี้ได้เลย เราไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ กดแช่ไปที่รูปคลายล็อกแบบนี้นะคะ สั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะขาดไปไม่ได้ค่ะ เป็นในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเองนะคะตำแหน่งฝั่งนี้เลยค่ะ แต่ว่าแม่นยำมากๆนะคะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ใช้รถ MITSUBISHI XPANDER ค่ะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวถาขออนุญาตปิดกันให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ